โอม ปลุก ปลุก ลุกเถิดพระอักขระ กะระมะทะ กิริมิทิ กุรุมุทุ เกเรเมเท อิระชาคะตะระสา ติหังจะโตโรชินัง ปิตุทวารัง พุทโธ มะอะ อะวิสสนุสสานุสติ พุทธังมาเรโส เอหิมะมะ ธัมมังมาเรโส เอหิมะมะ สังฆังมาเรโส เอหิมะมะ มะอะอุ พุทธังจะโต คือหนัง กรีเพชชะคงคงทนทน ชากรีชะคงคงทนทน ธัมมัง มังสัง คือเนื้อ กีเพชชะคงคงทนทน ชากรีชะคงคงทนทน สังฆัง อัฐิ คือกระดูก กีเพชชะคงคงทนทน ชากรีชะคงคงทนทน